อ่ะเซ็นรับด้วย นี่ ไม่คิดจะคุยกับใครเขาบ้างเลยหรือไงเธอน่ะ เอ้า คนอะไร ชวนคุยก็ไม่คุยด้วย แล้วนี่มีเพื่อนไปกินข้าวด้วยหรือยัง ถ้าไม่มีไปกับฉันก็ได้นะ
ไม่เป็นไร
ไม่รำคาญ
มามามาตักข้าวตักข้าว
มามามา เอ้ามาแล้วเหรอแกมาเร็วมาเร็วต้มซุปเปอร์ตีนไก่เสร็จพอดีเลย อันนี้นี่ น่ากินมาก
จริง
หอมมาก
อ้าว ออกจากรูไม่ได้แล้วเหรอจ๊ะ กินข้าวกับพวกเราไหมอุ๊ยแต่ลืมไปตัวตุ่นแบบเธอกินอาหารแบบพวกเราไม่ได้นี่
แหมตอนแรกชวนก็ทำเป็นไม่มา โถ อยากกินต้มซุปเปอร์ตีนไก่ก็ไม่บอก
เอาแต่ทำตัว introvert ไม่สุงสิงกับใครระวังจะไม่มีเพื่อนคบเอานะ
ฝน แล้วทุกวันนี้เขามีเพื่อนคบด้วยเหรอ
ก็ไม่มีนะสิ
มองอะไร แค่นี้รับไม่ได้เหรอ
หลับได้บ้านแกสิ
หืมนี่แก
ปล่อยไปเถอะ อย่าไปสนใจเลย
คนอะไรอยู่แต่ในรูทำตัวอุดอู้ไม่น่าคบเอาซะเลย
เอาหน้า ช่างมันเถอะ เรามากินต้มซุปเปอร์ตีนไก่กันดีกว่า
อืม
มามา นี่นี่นี่ดู
หืมเปื่อยมาก
แซ่บบอ
แซ่บหลาย
มาก
จริง อิ่มมากเลยเนี่ย โอ้ย ดีนะงานเสร็จแล้ว
เฮ้ยงานยังไม่ได้แก้เลย
ฝนเอ้ย
งานแก้เรียบร้อยแล้วนี่ ใครแก้ให้อ่ะ บีม
อืม
แกแก้งานให้ฉันเหรอ
อืม
โยกแกแก้งานให้ฉันเหรอ โยก
ฮะ
แก้งานให้ฉันเหรอ
อ๋อ เออ เออ
ขอบใจนะแกทันเวลาพอดีเลย เพื่อนหยกนี่ดีจริงๆเลยไม่เหมือนกับใครบางคนแถวนี้ วันๆเอาแต่ก้มหน้าก้มตาไม่สร้างมิตรภาพกับใครเขา
นั่นสิ อยู่ไปได้ยังไง ไม่มีเพื่อนไม่มีฝูง วันๆเอาแต่นั่งอมขี้ฟันอยู่คนเดียว น้ำลายบูดหมดแล้วมั้ง
นี่พวกแก ฉันว่านะยายวาต้องมีปมอะไรแน่ๆเลยถึงไม่รู้จักการเข้าสังคมอ่ะ
ฉันก็ว่างั้นแหละที่ไทยเยวาไม่ใช่คนอึมครึมชวนไปไหนไปกินอะไรก็ไปมันก็น่าคบอยู่หรอก แต่นี่อะไร
ฝน
ฉันอยากเป็นเพื่อนกับทุกคน ที่ฉันเป็นคนเงียบๆ เพราะว่าฉันไม่เคยมีเพื่อนเลยตั้งแต่เด็ก ตอนที่ทุกคนชวนฉันไปกินข้าว ฉันแพ้อาหารหลายอย่าง ก็เลยกลัวว่าทุกคนจะมองว่าฉันเรื่องมาก อีกอย่าง ฉันก็พูดไม่ค่อยเก่งด้วย ช่างเหอะ
เดี๋ยว
จะมาหาเรื่องอะไรฉันอีก
ฉันมีอะไรจะถาม คนที่แก้งานให้ฉัน คือเธอใช่ไหม
จริงให้งานแต่ละอย่างฉันบอกเลยมึนตึบอ่ะ
หัวหน้านี่ก็ช่างเนาะไม่สนเลยว่าใครว่างหรือไม่ว่างไม่ถามเลยสักคำฝนว่างไหมหยกว่างไหม สักแต่จะให้ทำงาน
เนาะแล้วนี่แกรู้ไหมสั่งให้ฉันแก้งานมา3 รอบแล้วไม่ผ่านสักทีอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยปวดหัวไปหาข้าวกินกันดีกว่า
อืมไปเหอะฉันหิวแล้ว
เหมือนกัน
โอ้ยอะไรเนี่ย
ฉันพูดไม่ค่อยเก่ง เลยอยากจะทำอะไรให้พวกเธอบ้าง
ฉันต้องขอบคุณแล้วก็ขอโทษแกด้วยนะ ที่ผ่านมาที่ฉันพูดไม่ดีกับแกอะ
ฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะ
ฉันด้วย
ไม่เป็นไร ว่าแต่ ทำไมเธอถึงมาถามฉันแบบนี้ล่ะ ตอนแรกเธอคิดว่าหยกเป็นคนทำไม่ใช่เหรอ
ตอนนั้นที่ฉันตอบรับไป ฉันก็มึนๆอยู่นึกว่าฝนมันหมายถึงงานครั้งก่อนนะสิ
ขอโทษอีกครั้งนะ ที่พวกฉันชอบแขวะแก พวกฉันมันก็ปากดีจอแบบนี้แหละ
แกคนเดียวนะสิ
ฉันกับหยกไม่ใช่สักหน่อย
เอาทิ้งกันเลยเหรอ
โอ๊ยอะไรเนี่ยโอ๊ย
อย่านะ ไปไหน
ไม่โดนหรอกนะ
นี่ ไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอ
ฉันดีใจจนพูดไม่ออกอะ ที่จะได้มีเพื่อนแล้ว
นายดูจริงๆเลยว่าเอ้ย
มา เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ
งั้นเย็นนี้เราไปกินข้าวกันแก request มาเลยว่าจะกินอะไร
อืม
ได้เหรอ
ได้ดิ อะไรดีหมูทะไหม
อุ้ยดีไปกันเลยไปไปไป นี่ฉันจะบอกว่าร้านหน้าปากซอยอร่อยมากเลยนะ
จริงน้ำจิ้มโคตรแซ่บ
เดือดยกนิ้วโป้งเลย
ทำอะไร อ่านหนังสือไม่ออกหรือไง เขาเขียนว่าถ้าใช้จ่าย10 บาท ถ้าอยากใช้ช้อนก็จ่ายมาคันละ10 บาท ถ้าไม่อยากจ่าย ก็ไม่ต้องกิน
ขอกินหน่อยนะ
เอาเลย
เอาฝนมากินข้าว
อืม
มา เอาฝนแกไม่ได้เอาช้อนมาเหรอ
อืมฉันลืมเอามา
งั้นใช้ช้อนโรงงานก่อนสิ เดี๋ยวฉันเดินไปหยิบมาให้ อยู่ในห้องผู้จัดการพอดี
ไปเอามาใช้มันจะดีเหรอ
ทำไมจะไม่ดีอ่ะ ช้อนของโรงงาน ใครจะใช้ก็ได้ปะ
แต่ว่า
พอได้แล้ว เลิกเถียงได้แล้ว ว่าแกบีบช้อนให้ฝนที เร็วฉันหิว
เดี๋ยวนี้โรงงานมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ทำอะไร อ่านหนังสือไม่ออกหรือไง เขาเขียนว่าถ้าใช้จ่าย10 บาท
เกิดอะไรขึ้น ทำไมเสียงดังจัง
นั่นสิไปดูกันดีกว่า
เกิดอะไรขึ้นวะ
ก็ผู้จัดการนะสิ เขาไม่ให้ใช้ช้อนส้อม ถ้าอยากใช้ต้องเสียเงิน
นี่มันของโรงงานไม่ใช่เหรอคะผู้จัดการ
จะของโรงงานหรือไม่ ฉันไม่สน แต่มันไม่ใช่ของที่พวกเธอจะใช้กันก็แล้วกัน
ทำไมพวกเราจะใช้ไม่ได้ล่ะคะ
แล้วทำไมถึงต้องมาถาม ฉันพูดถึงขนาดนี้ พวกเธอไม่รู้เรื่องหรือไง หรืออยากจะโดนไล่ออกกันฮะ
เออ ฝนต้องขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะผู้จัดการ
ก็ได้ ครั้งนี้ฉันจะให้อภัย แต่ถ้ามีครั้งหน้า จะโดนไล่ออกแน่ อีกอย่าง ถ้าอยากใช้ช้อนก็จ่ายมาคันละ10 บาท ถ้าไม่อยากจ่าย ก็ไม่ต้องกิน คุณฝน เลิกงานแล้วไปพบผมที่ห้องทำงานด้วยนะ
ค่ะผู้จัดการ
ฝน ถ้าแกไม่อยากไปแกไม่ต้องไปก็ได้นะ
ใช่ ถ้าผู้จัดการคนนั้นทำอะไรไม่ดี รีบโทรหาฉันกับวาเลยนะ พวกฉันรอ standby อยู่
พวกฉันอยู่ข้างๆแกเสมอ ไม่ต้องห่วง
ทำตัวแบบนี้ไม่น่ามาเป็นผู้จัดการเลย ย้ายจากสาขาอื่นมาไม่ถึงอาทิตย์ ก็ทำตัวเจ้าชู้เบ่งอำนาจ คิดถึงคุณบาสผู้จัดการคนเก่าจัง
นั่นสิ เคี่ยวก็เคี่ยว ขนาดช้อนของโรงงานยังคันตั้ง10 บาท แถมเป็นประเภทผู้จัดการหัวงูอีก สาวโรงงานอย่างพวกเราทำอะไรไม่ได้หรอก
ฉันต้องไปก่อนนะ ผู้จัดการเรียกแล้ว พวกแกกลับบ้านกันก่อนเลย ไม่ต้องรอฉัน ฉันไม่เป็นไรหรอก
อืม แต่ถ้ามีอะไรรีบโทรบอกพวกฉันเลยนะพวกฉันเป็นห่วง
อืม
น้องฝน ทำไมมาช้าจังเลย
แหม รอนิดรอหน่อยไม่ได้เลยเหรอคะ
เวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่นน่ะ ทำไมน้องฝนทำเย็นชากับพี่จัง พี่เสียใจนะ
โถโถโถ ที่ฝนต้องทำ เพราะว่าฝนต้องตบตาคนอื่นนี่คะ ถ้าฝนไม่ทำ ฝนก็โดนคนอื่นจับได้เอานะ
ก็ได้ วิ่งกับน้องฝนก็ได้ ว่าแต่ พี่ต้องขอบคุณน้องฝนด้วยนะที่เสนอไอเดียให้พี่เก็บเงินพนักงานพวกนั้น
แค่นี้จิบจิบค่ะ
แล้วน้องฝนไม่กลัวเพื่อนๆรู้เหรอ ว่าน้องฝนเป็นคนเสนอไอเดีย
ไม่กลัวหรอกค่ะ ฝนไม่คิดจะคบกับสองคนนั้นเป็นเพื่อนอยู่แล้ว หมั่นไส้ไม่ชอบหน้า ถ้าไม่ติดว่าสองคนนั้นชอบแบ่งนู่นแบ่งนี้ให้ ฝนก็ไม่คบหรอกค่ะ
งั้นเหรอจ๊ะ
อย่าไปสนใจเรื่องของคนอื่นเลยค่ะ สนใจเรื่องของเราดีกว่า
เข้ามาทำไม ยังไม่ได้เรียกอะไรเลย
พวกเธอไม่ได้กลับบ้านกันไปแล้วเหรอ
ฝนโทรมา หรือว่าจะเกิดเรื่องอะไรไม่ดีขึ้น รีบรับเร็ว
แหม รอนิดรอหน่อยไม่ได้เลยเหรอคะ
น้องฝน ทำไมมาช้าจังเลย
สงสัยเป็นตอนนั่งรถรับมือถือแน่ๆ
ทำแบบนี้ได้ไงฝน พวกฉันอุตส่าห์เป็นห่วง ที่แท้ก็
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะไม่เคยเห็นพวกฉันเป็นเพื่อน ทั้งๆที่พวกฉันเห็นแกเป็นเพื่อนมาตลอด
ช่วยไม่ได้ พวกแกไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับฉันขนาดนั้น แล้วทำไมฉันต้องทนคบกับพวกแกด้วย ฝน
ถ้าพวกเธอสองคนเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่น พวกเธอสองคนโดนไล่ออกแน่
ฉันไม่กลัวหรอกค่ะ เพราะฉันอัดคลิปเสียงที่ผู้จัดการคุยกับฝนส่งให้สำนักงานใหญ่ไปแล้ว
อะไรนะ นี่พวกเธอ
ส่วนแก ต่อไปนี้ก็ตัดเพื่อนกับพวกฉันไปเลย ฉันกับบีมคงไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับแกอีก ไปกันเถอะบีม ไป
โถ่เอ้ยไม่น่าหลงคารมเด็กมันเลย หมดกันชีวิตฉัน ฮัลโหล ครับ ครับ ครับผมอธิบายได้ครับ ไม่ต้องมีปัญหาอะไรครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน